อันนี้คือเป็น พุ่มพวงดวงจันทร์นะ นะครับ อยู่ที่วัดทับ สอง เจ็ด ห้า นี่ก็สีแดงฮะจะเป็นดอกไม้สีแดง ทั้งหมดเลย นี่เป็นต้นโพ ขอท่านเลยครับขอแล้วก็ขูดเลย นะอนุญาตนะครับขออนุญาตนะ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ขอเดินเชิญขอโชคขอลาภ ขอดลจิตดลใจให้โชคให้ลาภ นะครับเลข บางคนไม่เคยมานะไม่เคยมาไหว้คุณแม่ที่นี่นะคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะครับ อยู่ที่วัดทับกระดานเนี่ยนะอันนี้เป็นโกศนะครับโกศที่เขาใส่กระดูกไว้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่วัดทับกระดานนะผู้ชม นะครับอย่างที่เห็นกันเนี่ยนะครับ ว่าตรงเนี้ยนะเป็นสิ่ง ที่ทุกคน นะครับยังคิดถึงในเสียงเพลงของท่าน นะในรูปต่างๆเขาจะมีหลายรูปเห็นไหมผู้ชมเห็นไหมเห็นนะ รูปที่ท่านสมัยท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย นะครับ เรียกว่าเป็นราชินีของ ใครๆหลายๆคนนะครับที่เขาชื่นชอบอันนี้บริเวณวัดท่านผู้ชม นะครับบริเวณวัดนะครับ แล้วก็ยังมีสถานที่ ที่ให้กราบไหว้นะบริเวณวัดเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณวัด ที่คนเข้ามาขอพรแล้วก็ไหว้นะอันนี้ท่านอยู่แบบเรียบง่ายนะข้างข้างหลังจะเป็นต้นโพ ต้นโพตัวเนี้ยต่อถ้าใกล้ๆหวยออกอาจจะมีคนมาขูด ขูดเลขนะท่านผู้ชม เขาจะได้เลขอะไรเราไม่รู้แหละนะแต่รู้ว่าเขามาขูดนะครับ ถ้าเขาขูดก็ขอให้เขาถูกแล้วกัน ที่ถูกแน่ๆคือหกศูนย์สี่ ที่เราขูดกันกะเกียเอ้ยไม่ได้ขูดเราก็ยาว เราก็ยาวเมื่อกี้นะ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาไป ขอโชคขอลาภกัน นะครับนี่ต้นโพ นี่คุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่เขาปั้นรูปไว้แล้วก็อยู่ที่ต้นไทร สมัยท่านยังอยู่เนี่ยเขาขอโชคขอลาภขอบุญภาวาสนาแล้วก็ไปขูดกันต้นไม้นะครับขอแล้วก็ขูดกับต้นไม้ท่านผู้ชมนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับอยู่ที่วัดทับกระดานนะครับท่านผู้ชมเป็นต้นโพของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่อยู่ที่นี่นะครับเป็นของวัดทับกระดานแต่ว่าแม่พุ่มพวงมาอาศัยหรือขอ ธรรมทานอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็มาขูดเลขขูดเบอร์กันอย่างที่เห็นเนี่ย นะครับขูดเลขขูดเบอร์แล้วก็ ถูกด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นศาลของท่านศาลหรือศาลาที่ท่านไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไว้แล้วก็จะมีสถานที่ตรงนี้ต่างๆนี่นะจะเป็นเห็นไหมจะมีรูปของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นศิลปินที่ คนชื่นชอบนะครับแล้วก็มีแฟนคลับมากมายจะเป็นสาวแก่แม่ม่ายหนุ่มวัยชราวัยทองวัยอัพวัยอะไรก็ตามนะผู้ชมนี่คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสองพี่น้องนะครับที่มีศิลปิน นะที่อยู่เลือดเนื้อของชาวสุพรรณจริงๆนะครับให้แล้วก็จะมีโชคมีลาภ นะบุญภาวาสนาของต้นไม้ต้นโพเนี้ยศักดิ์สิทธิ์นะเราก็จะมีรูปท่าน นะครับอยู่ที่นี่นะครับรูปท่านหรือเป็นรูปปั้นนี่แหละท่านผู้ชมนะครับที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นักแลแล้วก็หลายคนหลายท่านมาขอโชคขอลาภถูกกันมานักแต่นักแล้วนะครับนี่คือเป็นพื้นที่ของคุณแม่พุ่มพวง ดวงจันทร์นะครับพุ่มพวงดวงจันทร์นะเกิดที่ทับกระดานนะครับบ้านทับกระดานอำเภอสองพี่น้องนะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าแม่ไทรทองนะอันนี้ท่านมีนามอยู่แล้วว่าเจ้าแม่ไทรทองท่านผู้ชมเจ้าแม่ไทรทองนะครับเนี่ยจะขอโชคขอลาภ ขอบุญภาวาสนาให้ท่านให้โชคให้ลาภเนาะนะผู้ชม ผู้ฟังที่อยู่ที่นี่นะ ผมพยายามจะพาผู้ชมผู้ฟังให้อยู่ ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภบุญภาวาสนาส่งก็จะถูกเลขถูกเบอร์ตาม อารมณ์ที่ท่านคิดล่ะนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูขอโชคขอลาภกันในวันนี้นะครับวันนี้หรือเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะผู้ชมนะเดี๋ยวเราขอโชคขอลาภเราขอหลายๆสถานที่นะครับเผื่อบุญภาวาสนาท่านส่ง นะครับท่านจะให้โชคให้ลาภเราเราก็จะรู้นะครับ ว่าเราสมพงกับท่านอยู่ที่นี่นะเราก็มาทำบุญนะครับ เราสมพงกับที่นี่เราก็มาทำบุญนะได้โชคได้ลาภได้วาสนาแล้วเราก็มานะครับนี่คือบรรยากาศนะท่านผู้ชม